สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ไปได้ชะลอมมาแบบนี้นะคะ มีหูด้วยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้แขวนได้ ดาวก็เลยว่าจะหาต้นไม้นะคะ ใส่ชะลอมแบบนี้เพื่อเอาเป็นของขวัญของฝากนะคะ หรือว่าจะเอามาแขวนไว้ที่บ้านก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าดาวจะได้ต้นอะไรมาปลูกกันในชะลอมแบบนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวก็ไปได้แก้วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เป็นแก้วทรงนี้นะคะ2ลูก แต่ว่าตรงตูดเนี่ยหาที่ว่าอีกอันใหญ่อีกอันเล็กแบบนี้นะคะ เพื่อที่ซ้อนกันเนี่ยจะได้ไม่เนี่ยค่ะ ไม่สนิทกันแบบนี้นะคะ เอาลูกที่ใหญ่กว่าไว้ข้างบนค่ะ แบบนี้นะ และลูกไว้ที่ไว้ข้างบนเนี่ยเราจะเจาะรูไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเจาะ นี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดข้างๆให้ เท่ากันค่ะ ทั้งลูกบนลูกล่างก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเทียบกับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรชะลอม <laughs> ก็จะลืมชื่อ เราต้องเอามาเทียบกับชะลอมของเราก่อนค่ะ ก็คือเราจะเอาให้สูงประมาณขอบชะลอมแบบนี้นะคะ ก็คือประมาณตรงนี้ให้สูงกว่านิดนึงประมาณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตัดเลยนะคะ นี่ประมาณตรงนี้นะคะ หากรรไกรคมๆนะคะ มาตัด ท่านผู้ชม ต้องวาดก่อนก็ได้นะคะ ให้กลมๆแล้วก็ตัด แต่ดาว เหมือนจะเชี่ยวชาญเนาะ เดี๋ยวเราตัดก่อน อุปกรณ์ไม่พร้อมค่ะ แต่ดาวมีความพยายามนะคะ <laughs> แล้วก็จะตัดเลย <laughs> แบบนี้ นี่ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วแต่งขอบให้สวยๆนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทดลองใส่ลงไปในชะลอมก่อนนะคะ ว่าใส่ลงไปแล้วจะพอดีหรือเปล่า นี่ พอดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ ใส่แล้วพอดีเป๊ะแบบนี้แล้วค่ะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอาดินที่เราผสมไว้ใส่ลงไปค่ะ และวัสดุที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น ขุยมะพร้าวแช่น้ำผสมทรายหยาบและขี้เถ้าดำค่ะ ใส่ลงไปเลย เอาออกมาใส่ข้างนอกจะง่ายกว่านะคะ เอาเฉพาะ ลูกบนก็ได้ แต่มันติดมานะ ติดมาเราก็เอา2ลูกเลย ดึงออกมา โอเค มันจะง่ายกว่าเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วิธีนี้เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะซึมลงไปข้างล่างเราจะเห็นนะคะว่าน้ำอยู่ข้างล่างค่ะ น้ำจะได้ไม่เปียกชะลอมเนาะ เอาไปวางไว้ในห้องได้นะคะ วิธีนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเค แบบนี้นะคะ ส่วนไม้ 5 ชนิดที่เราจะเอามาปลูกนะคะ เราไปตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีนะคะฤาษีผสมค่ะ อย่างที่1นะคะเศรษฐีเรือนนอกอย่างที่2แล้วก็อันนี้เป็นพลูด่างนะคะ อย่างที่3อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะกวักมรกต อย่างที่4เดฟแตงโมค่ะ อย่างที่5นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกลงแก้วนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะเอาเศรษฐีเรือนนอกก่อนค่ะ เพราะว่าจะดู ง่ายที่สุดนะคะ ต้นเขาก็จะเตี้ยๆด้วย ปลูกริมๆค่ะ นี่ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้ว เอา นี่นะคะ เอาตรงนี้เลยแล้วตัดกิ่งมานะคะ กิ่งเขาเนี่ยตัดได้ เพราะว่าตัดทิ่มนะคะเขาก็เป็นต้นค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตนะคะ และตามด้วย พลูด่างค่ะพลูด่างเราจะเอาวางไว้ตรงข้าม กับกวักมรกตแบบนี้นะ อ่ะ ตามด้วย นี่ เอากิ่ง นี่ค่ะอันนี้เป็น บอกไปก็ลืมชื่อซะละ ค่ะฤาษีผสมค่ะนี่ลืมชื่อไปซะงั้นฤาษีผสมนะคะใส่ลงไป อย่างที่4แล้วนะ นี่ฤาษีผสมตรงนี้นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในชะลอมก่อนส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยค่อยใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวดาวจะค่อยๆเอาใส่ชะลอมก่อนนะคะ ทำทุกอย่างต้องใจเย็นๆนะคะต้นไม้ของเรา หลุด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 ไหม ล่วงไปหนึ่งนะคะ นี่ เวลาทำนะคะต้องใจเย็นๆค่ะปลูกต้นไม้นะคะ ใส่ ซึ่งดาวจะเอากวักมรกตนะคะเอาไว้ริมๆค่ะเพื่อที่เราจะเอาผูกกับ เนี่ยค่ะเอาก้านเขานะคะผูกกับ ชะลอมหูชะลอมนะคะ เนี่ย แบบนี้ เนี่ยค่ะผูกกับหูชะลอม เนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ ผูกกับหูชะลอมเลยค่ะนี่เขาก็จะโค้งๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเก็บลวดให้เรียบร้อยค่ะ ตัดออกได้นะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ ดาวก็นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ดาวจะทิ่มฤาษีผสมใหม่นะคะ เพื่อที่ จะได้สวยๆ เสร็จแล้ว ตัวนี้ค่ะ ทิ่มใหม่นะคะ ทิ่มใหม่ เนี่ยค่ะ ทิ่มใหม่แบบนี้นะคะ เริ่มสวยละ และทีนี้ ตัวนี้เดฟแตงโมค่ะ จะทำแบบไหน อันนี้นี่ไอเดียล้วนๆเลยนะคะ เหมือนป่าแล้ว <laughs> เดฟแตงโมนะคะ ดาวเจ้า ลวดพันเขาให้ ชิดกัน นี่จะได้เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะจิ้มลงไปข้างๆแบบนี้ จิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้ เสร็จแล้ว พันค่ะ พันกับ นี่นะคะ พันเสร็จ ดาวเอา ลวดนะคะ มาผูกกับส่วนที่เราพันนะเนี่ย เป็นการตัดตกแต่งนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ อาจจะยังไม่ค่อยสวยนะ แต่เดี๋ยวพอเสร็จอะสวยงามมากๆค่ะ ต้นไม้เขาอยู่ตัวก็จะสวยเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรารดน้ำในแก้วข้างบนก็พอนะคะ อยู่ได้นานไม่ต้องรดน้ำค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ3วันนะคะ ต้นไม้ของเราเริ่มอยู่ตัวแล้วก็ดูดีขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการใช้ของในบ้านเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ตัวนี้สามารถที่จะเอาไปแขวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่เหมือนใครดีค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปทำตามกันดูนะคะ จะได้มี ไม้สวยๆเอามาแขวนประดับบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ